พรรคก้าวไกลเปลี่ยนใจนะคะหลังจากที่ให้สัมภาษณ์มา สองสาม วันว่ารัฐบาลเพิ่งทำงานได้ หกถึงเจ็ด เดือนเองยังไม่ได้มีการทำอะไรที่จะสามารถนำเอามาอภิปรายได้รอเก็บข้อมูลให้เยอะๆก่อนแล้วค่อยเอามาอภิปราย <laughs> ทีเดียวจะดีกว่าแต่ว่าวันนี้ คุณชัยธวัฒน์ค่ะ บอกว่าในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรประชุมหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านแล้วมีมติร่วมกันค่ะยื่นอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสอง
อืม
ของรัฐธรรมนูญเพื่ออะไรเพื่อซักถามข้อเท็จจริงและเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี
อืม อืม
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าเดี๋ยวจะประสานประธานสภายื่นญัตติในวันพุธหน้าค่ะ
ค่ะ
เบื้องต้นมองว่าต้องการเวลาอภิปรายอย่างน้อยสองวันคาดว่ายื่นอภิปรายรัฐบาลไปแล้วเนี่ยก็จะได้อภิปรายระหว่างวันที่ สามถึงห้า เมษายนก่อนที่จะปิดสมัยประชุมคุณชัยธวัฒน์ขยายความเพิ่มเติมบอกว่า รัฐบาลชุดนี้เนี่ยบริหารประเทศเป็นเวลาเกือบครึ่งปีแล้วแต่ไม่ได้ปฏิบัติตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนเพิกเฉยต่อคำแถลงนโยบายของตัวเองอีกทั้งยังล้มเหลวในการบริหารไม่ได้ขับเคลื่อนแก้ปัญหาประเทศอย่างเร่งด่วนและเป็นรูปธรรม
จ้า
นี่คือเหตุผล
จ้า นะฮะอันนี้พื้นฐานง่ายๆนะครับถ้าเขามีนโยบายมันต้องมีเงิน
อืม
ประเด็นคือมันไม่มีเงินน่ะเขาก็ขับเคลื่อนลำบาก
ก่อนหน้านี้ เรายังชมอยู่เลยว่าเอ๊ะฝ่ายค้านเข้าใจรัฐบาลนะ
ไม่เป็นไรหรอกถ้าอยากจะเสนอก็เสนอแต่ผมตลกไงเขาให้เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งเขาบอกว่าก็ทำงานมาหกเดือนก็มากพอแล้วดูมันจะดูได้แล้วว่าทำอย่างมีประสิทธิภาพอะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ค่ะอืมอืมอืม
ถามว่าคุณเปรียบเทียบกับใครฮะ เปรียบเทียบกับประยุทธ์เหรอ เปรียบเทียบกับคุณคงไม่ได้อะเพราะคุณก็ไม่เคยทำอะไรอะ แต่ถามว่าเปรียบเทียบกับใครอะว่าไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยหมายถึงอะไร
ต้อง เอา เอาหน้าวิโรจน์นี่เป็นสิ่งเดียวที่พรรคก้าวไกลเก่งคือพูดก็ให้เขาทำ
พูด อีกอย่างคือสับขาหลอกด้วยไหมพี่แขกเดี๋ยววันนี้บอกทำไม่ทำทำไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกไม่หรอกคือพี่พี่แขกนะรู้สึกว่าฝ่ายค้านเขาก็น่าเห็นใจไงในเมื่อเขาไม่มีอำนาจรัฐใช่ไหมคะสิ่งเดียวที่เขาจะทำให้ประชาชนอึ้งทึ่งเสียวอ่ะก็คือการพูดให้เจ๋งที่สุดในสภา
อืม แต่แต่มันจะสนุกมากเลยนะเพราะว่าทุกคนก็จะตอบกลับว่าหกเดือนวิไอ้นี่กูละทีมึงสิบเดือนยังให้รอเลย แค่นี้มันก็เหนื่อยแล้วนะ แค่นี้มันก็พูดอะไรยากแล้วนะว่ามาตรฐานจะดูอะไรกูเนี่ยต้องให้คุณสิบเดือนนะแอดลีสถูกไหมแล้วหลังจากนั้นสิบเดือนคุณได้เป็นรัฐบาลเนี่ยต้องรอผลงานอีกถ้าคุณบอกหกเดือนเห็นผลงานแปลว่าถ้าพรรคก้าวไกลอยู่ในอำนาจเนี่ยคุณจะวิพากษ์วิจารณ์เขาได้ก็ต่อเมื่อเขาอยู่ในอำนาจแล้วสิบหกเดือนแล้วพอพรรคเพื่อไทยมีแค่หกเดือนคุณวิพากษ์วิจารณ์แล้วมันไม่เหมือนถมน้ำลายรดหน้าตัวเองไปหน่อยละ
เดี๋ยวแขกแบบอภิปรายให้ได้ล่วงหน้าเลยอ่ะดิจิตอลวอลเล็ตกี่โมงอ่าค่าแรงสี่ร้อยบาทกี่โมง
อ่า กี่โมงนะ ผมก็ถามกลับเลยว่าถ้าคุณเป็นรัฐบาลเนี่ย สามพัน บาทผู้สูงอายุกี่โมง
เลือกตั้งผู้ว่าทั่วประเทศกี่โมง
ใช่ไหม กี่โมง
แต่อาจารย์อาจารย์กับพี่แขกอย่าลืมว่าเขาไม่ได้เป็นฝ่ายค้าน
ใช่ไหม อุ้ยอยากเข้าสภาแล้วว่า
เขาไม่ได้เป็นฝ่าย
เอาไปเป็นสส
เขาไม่ได้เป็นฝ่ายค้านพรรคเดียว
ไม่รู้ไม่รู้เป็นอะไรรู้สึกผมไม่เคยคิดอยากเป็นนักการเมืองเลยนะ ยกเว้นยุคนี้
อยากเถียงใช่ไหม
รู้สึกพวกเพื่อไทยแม่งหน่อมแนมไปเด็ดกูเข้าเอง
ที่ที่ก้าวไกลเขาเปลี่ยนใจอาจจะเป็นเพราะว่าได้คุยกับพรรคร่วมฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาธิปัตย์แล้วไง
ไม่มีหรอก เอาเหรอเป็นลูกไล่ประชาธิปัตย์แล้วเหรอ
ตอนแรกก้าวไกลบอกไม่แต่ว่าประชาธิปัตย์พอได้คุยกันแล้วอาจจะบอกว่าเอายื่นเถอะ
อืม
อะไรแบบนี้หรือเปล่า
อ่าประชาธิปัตย์มีกี่เสียง
ไม่รู้
ไหนบอกคุณมีหลักการไง
<laughs> คือเขายังบอกแบบนี้ว่ารัฐบาลยังปล่อยปละละเลยให้มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลทั้งในและนอกประเทศเอารัดเอาเปรียบประชาชนปล่อยให้ข้าราชการเรียกรับผลประโยชน์หลักนิติธรรมถูกทำลายด้วยการเลือกปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรม
อ่าอ่าอ่าโอเค
บริหารประเทศอย่างไร้จริยธรรมไร้ประสิทธิภาพไร้ความสามารถไร้วุฒิภาวะ
อันนี้ใครเสนอ อันนี้ประชาธิปัตย์พูดหรือว่าก้าวไกลพูด
เขาคุยกันมาแล้วคุณชัยธวัฒน์เป็นคนพูดในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน
ภาษานี้ภาษาภาษาประชาธิปัตย์เลยก็มาประชาธิปัตย์ก็มาเลยถ้ามี อ่าเหตุผลในการโชว์
ข้าราชการเรียกรับผลประโยชน์นี้มันเพิ่งเกิดเมื่อหกเดือนนี้แล้วก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเลย
อ๋อใช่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 ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีตอนตอนพวกพี่อยู่โอ้โหบ้านเมืองเจริญสัตว์อ่ะเอ้ยขอบขอโทษบ้านเมืองเจริญมากอ่ะนะ
คุณชัยชนะบอกว่าเตรียมเนื้อหามาสักพักแล้วยืนยันว่าประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าคนพร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านไทยสร้างไทยก็พร้อมค่ะพร้อมอภิปรายเช่นเดียวกัน
แต่แต่ก็ประชาธิปไตยก็อย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเราในฐานะประชาชนเราก็จะได้ฝึกสมองด้วย
อืมอืมอืม
ค่ะ
ค่ะ
คือคือได้แหละผมคิดว่าไม่มีปัญหาเลย คือฝ่ายค้านเนี่ยผมพูดตามตามจริงนะจริงๆก็ควรจะมีโอกาสในการท้วงติงในทุกประเด็นแหละ
ใช่
ถ้าเห็นประโยชน์จริงๆแต่ถ้าคุณท้วงติงไป
อืม
กะตีสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวคนก็จะเอือมละอาคุณดูคุณดูสภาพประชาธิปัตย์แล้วกัน
แล้วก็
ใช่ไหมที่ทุกคนคาดหวังว่าเป็นได้แต่
รอดู
ฝ่ายค้านที่มีศักยภาพ apart from that ไม่มีอะไรแล้ว ถูกไหมและประชาชนก็ให้ความไว้วางใจน้อยลงไปเรื่อยๆคุณอยากเดินรูทนั้นเชิญเลยนะฮะ
อืม
ต้องรอดูคุณจุรินทร์ด้วยนะคะคุณจุรินทร์ก็บอกว่าที่บอกว่ารัฐบาลยังไม่ใช้งบประมาณแผ่นดินการทุจริตจะเกิดไม่ได้นั้นคุณจุรินทร์บอกว่าไม่จำเป็นเนื่องจากถ้ารัฐบาลจะโกงต่อให้ไม่ต้องใช้งบประมาณก็โกงได้ก็แล้วแต่ว่ารูปแบบจะออกมาเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับก้าวไกลที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านนะคะก็รอดูคุณจุรินทร์อภิปราย
นี่ฝ่ายค้านในฝันนะ
รัฐบาล
นะ
ประชาธิปัตย์กับก้าวไกล
แต่สนุกมากเลยอะหัวหน้าพรรคอยู่ไหนวะพรรคเนี้ย ไม่เคยเห็นออกมา
หัวหน้า
action อะไรเลยหายไปกับไร่สับปะรดที่ประจวบคีรีขันธ์เนี่ย
ใครนะคะ ตอนนี้ลืมแล้ว
เออเออจำชื่อหัวหน้าพรรคไม่ได้
ใครนะคะ
รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรคนที่แล้วไง
คุณ คุณเฉลิมคุณเฉลิมชัย
คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนดูดิ
อ๋อ
ต้องต้องโยงไปไล่สับปะรดและกระทรวงเกษตรถึงจะนึกชื่อออกอะโลกลืม
ดูดิ ดูดิ
เออ
ขนาดนั้นนะ
หัวหน้าพรรคที่โลกลืม
นะ
เห็นแต่หน้าอดีตหัวหน้าพรรคคุณจุรินทร์เออ
ค่ะ ค่ะ
นะ
อ่ะคุณชัยธวัฒน์ยังพูดถึงเรื่องของการยื่นยติด่วนขอให้สภาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาขอบเขตอำนาจศาลรัฐธรรมนูญและขอบเขตอำนาจนิติบัญญัตินะคะ
เฮ้ย อันนี้ดีว่ะ
อืม
อืม
อันนี้ดี อันนี้น่าทำ
ค่ะ นี่ค่ะยื่น
ค่ะ
อืม
ยื่นต่อทางด้านของประธานสภานะคะ คุณชัยธวัฒน์บอกว่าสืบเนื่องจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือคดีล้มล้างการปกครองของพรรคก้าวไกลโดยพรรคก้าวไกลเห็นว่ามีประเด็นที่กระทบการทำหน้าที่และการปฏิบัติงานของสส
เอา เอาแล้ว อันนี้ผมปวดหัวอีกแล้วเมื่อกี้อุตส่าห์ชมขออภัยพูดเร็วไปนะพรรคนี้ทำอะไรพูดเร็วไม่ได้ในหลักการอะต้องคุยแต่พอคุณบอกว่ามันต้องยื่นเพราะมันเป็นปัญหาของพรรคคุณอันนี้ผมฟังดูแปลกๆเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะนำไม่ได้นำไปสู่การแก้ด้วยการแก้กฎหมายนะมัน end up ด้วยการแก้รัฐธรรมนูญ
อืม อืมอืมใช่
ถูกไหมฮะในการจัดไอ้ balance ความสัมพันธ์ระหว่างตุลาการใช่ไหมฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติต่างๆ
สถาบันทางการเมืองต่างๆ อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องพูดในกรอบที่มันใหญ่กว่านี้และ อย่าเอาประเด็นของคุณเป็นที่ตั้งเพราะอะไรรู้ไหมคนอื่นที่เขาไม่สนใจเขาก็จะไม่เข้ามาและถามว่าเวลาโหวตมันจะผ่านไหมล่ะ คุณต้องเอาปัญหาที่มันใหญ่กว่านี้มานำเสนอและให้เห็นว่า
อืมอืม
ทุกคนเห็นปัญหานี้พร้อมเห็นพ้องต้องกันหมดถึงจะขยับต่อไปได้
คือต้องทำให้สังคมเห็นว่า เอ่อ ขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่ไม่ชัดเจนนั้นจะส่งผลกระทบต่อทุกคน
อืม ใช่
คือคุณชัยธวัฒน์อธิบายแบบนี้บอกว่าบอกว่า คำวินิจฉัยขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญมีผลทำให้สสและสมาชิกรัฐสภาไม่ชัดเจนแน่นอนว่าอะไรที่ทำได้หรืออะไรที่ทำไม่ได้ก็เลยอยากจะเสนอญัตตินี้เป็นเรื่องด่วน
ไม่ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ทำได้ทำได้ทำไม่ได้เป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าเวลาเขาวินิจฉัยออกมาที่มันไม่ชัดเจนคนละเรื่องกับอำนาจที่เขาใช้นะครับ
อืมอืม อืม
ผมว่าคุณต๋อมเข้าใจผิดแล้ว
อืม
อืม
ถ้าคุณพูดถึงขอบเขตว่าคุณควรจะขอบเขตของคุณในการอธิบายตีความเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมากกว่าอำนาจอธิปไตยของประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งหรือเปล่า
อืม
มันต้องคุยกันเรื่องนี้ในเชิงปรัชญาไม่ใช่บอกว่าเขียนวินิจฉัยออกมาแล้วก็ไม่ได้นำไปสู่การแก้ปัญหาอันนั้นมันคือประสิทธิภาพครับ
อืม ค่ะอืม
ของตัวศาลไม่น่าจะเกี่ยว
ค่ะ
อืม
อืม
คนละเรื่องกัน
ค่ะอ่าก็คุณชัยธวัฒน์บอกว่าเรื่องนี้เป็นเพียงญัตติเสนอให้มีการศึกษาเท่านั้นไม่ได้กระทบคำวินิจฉัยที่เกิดขึ้นแล้วและไม่ได้เกี่ยวกับการละเมิดศาล
เอากล้าๆหน่อยดิแหม อะไรวะ
แต่พรรค แต่พรรคก้าวไกลคาดหวังว่าผลการศึกษานี้จะมีส่วนในการนำไปพิจารณาการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะถ้าเรื่องนี้ไม่ชัดเจนจะมีปัญหาต่อไปในอนาคตเพราะอำนาจในการตีความของศาลรัฐธรรมนูญก้าวก่ายล้ำแดนฝ่ายนิติบัญญัติ
อืม
เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าคุยกับพรรคการเมืองอื่นแล้วหรือไม่อย่างไรคุณชัยธวัฒน์บอกว่าแจ้งให้พรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลทราบแล้วแต่ว่าท่าทีของพรรคการเมืองต่างๆจะเป็นอย่างไรไม่ทราบก็ขึ้นอยู่กับเอกสิทธิ์ของแต่ละพรรค
อืม อืม
เออพรรคก้าวไกลคะบางเรื่องอ่ะมันเป็น สิ่งที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาธิปไตยโดยรวมซึ่งทุกพรรคการเมืองได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด การที่องค์กรอิสระมีอำนาจเหนือฝ่ายนิติบัญญัติหรือมีอำนาจเหนือฝ่ายบริหารที่มาจากประชาชนอันเนี้ยเป็นปัญหาเชิงหลักการประชาธิปไตย
อืม
เวลาที่และแขกมั่นใจว่าทุกคน และทุกพรรคการเมืองสามารถหา consensus หรือฉันทมติร่วมกัน
อืม
ในการหาทางออกหรือความพยายามจัดวางตำแหน่งแห่งที่ของความสัมพันธ์เชิงสถาบันทางการเมืองอันนี้ได้ ทีนี้ ย่างก้าวของ การเข้าไปเปลี่ยนแปลงหรือจัดระเบียบอันนี้ใหม่อะค่ะแขกอยากให้พรรคก้าวไกลอะ มีย่างก้าวอันคำนึงถึงแนวร่วม และการหามิตรภาพ ในการต่อสู้ แทนที่จะพูดว่าโอ้ฉันเก่งเหลือเกินฉันเห็นปัญหานี้อยู่คนเดียวส่วนพรรคอื่นฉันก็นำเรียนเพื่อทราบ
อืม
แต่จะมาร่วมหรือไม่มาร่วมฉันก็ไม่สนใจเพราะว่าพรรคฉัน มันดีอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่นำไปสู่การมันจะไม่นำไปสู่ความสำเร็จแล้วสิ่งที่เราอยากเห็นสำหรับประชาธิปไตยในประเทศไทยระยะยาวก็คือทุกพรรคการเมืองอะพัฒนาไปสู่ความเป็นสถาบันทางการเมืองและทุกพรรคการเมืองมีความเข้มแข็งเพราะพรรคการเมืองเข้มแข็งประชาธิปไตยก็เข้มแข็ง
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนก็จะเข้มแข็งไปตามพรรคการเมืองที่ตัวเองเลือก
ค่ะ
มันมันสมการมันง่ายๆแค่นี้เองเพราะฉะนั้นอย่าเดินเกมการเมืองด้วยการลดทอนเอ่อความสำคัญหรือดูเบา colleagues แขกขออนุญาตเรียกว่า colleagues แล้วกันนะของคุณน่ะพรรคการเมืองที่เขาเป็น colleagues คุณจะดีจะชั่วจะเทาจะดำจะเคยเป็นนั่งร้านให้ประยุทธ์ณวันนี้ทุกคนมีสถานะเป็นพรรคการเมืองเท่าๆกัน และปัญหาระดับที่มันเกี่ยวกับ principle หรือหลักการประชาธิปไตยอ่ะมันเป็นมันเป็น issue หรือเป็นประเด็นที่ควรจะ ผลักดันและขยับไปพร้อมๆกับพรรคการเมืองพรรคอื่น หรือทอดไมตรีไปจนสุดแขนแล้วเขา ปฏิเสธ
ค่ะ
มัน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 เราก็จะได้ไม่ต้องติดตะขิดตะขวงใจนะว่าเราก็จะไม่มีอะไรติดค้าง
อืม ไม่ติด
แต่โดยท่าทีของก้าวไกลอะแขก อาจจะเป็นอคติของแขกเองนะแขกรู้สึกว่าหลายๆครั้งเหมือนอยากเป็นพระเอกคนเดียวอะ
อืม
แล้วก็ไม่หวังผลสำเร็จ
อืม
คืออยากทำเพียงเพราะอยากบอกให้โลกรู้ว่าฉันทำอะ
ไม่เพราะเพราะป้ายทุกคนได้เสมอว่าที่ทำไม่ได้เพราะอะไร
อืม อืม
ค่ะ
ป้ายคนอื่นได้เสมอพรรคนี้ไม่เอาพรรคนั้นทวงอยู่นั่นน่ะ
ค่ะ อืม
อืม
ใช่ไหม เพื่อเพื่อไทยทำไมไม่ทำ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าทุกย่างก้าวในการเดินไปสู่ประชาธิปไตยด้วยกัน ข้อต่อกับกระดูกสำคัญนะคะ
อืม
ไปดูกับพี่อ่านค่ะว่ามีอะไรดีๆมานำเสนอค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญนะครับที่จะมาบอกเล่าถึงสุขภาพดีๆให้เราฟังนะครับนอกเหนือจากสุขภาพดีแล้วโปรต้องดีด้วยกับสินค้าคุณภาพนะครับพี่อั๋นภูวนาถนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมพูดซะเหมือนแบบแนะนำยาวนานก็เจอกันอยู่วันเว้นวันกันอยู่แถวนี้อยู่แล้วนะฮะใน
ใช่ฮะ
ในนี่แหละฮะก็ Talking Thailand ของเรานะครับ
ครับ
ก็คือจริงๆพูดจากประสบการณ์จริงๆเลยด้วยความจริงใจนะครับโดยเฉพาะในรายการตัวเองด้วยนะครับแต่ไม่ว่าจะในรายการไหนผมก็ไม่โกหกทั้งนั้นแหละแต่พอเป็นรายการตัวเองเราก็ยิ่งรู้สึกว่ามัน
อืม ครับ <laughs> ครับ อืม
มันสบายใจที่จะพูดนะครับเพราะผมคิดว่าเราอยู่ด้วยกันเจอกันคุยกันก็น่าจะรู้จักนิสัยใจคอมุมมองทัศนคติกันพอสมควรนะครับผมเองเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะครับแต่ว่าดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้อยมากจริงๆ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
นะครับ ผมเชื่อเรื่องของธรรมชาติแบบสุดๆเลยนะครับแต่จนกระทั่งมันเกิดบางอย่างขึ้นกับคนใกล้ตัวของเราแล้วเราก็พบว่าเออเราเชื่อในศาสตร์ของธรรมชาติแต่บางครั้งธรรมชาติมันก็ทำร้ายเรานะ
ครับ อืม อืม อาใช่
นะครับอันนี้ในมุมมองก็คือเกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าพี่อั๋นเป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัวนะครับสี่พี่น้องพี่อั๋นเป็นคนติ่งคือคนที่สี่แล้วเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่พี่ก็เลยอายุเยอะ
ครับ ครับ อา ครับ อืม
คือเลขแปดละ
ครับผม
นะครับแต่ในเลขแปดเนี่ยเราอยู่ในครอบครัวที่ดูแลตัวเองกันดีแล้วเขาก็เป็นแบบอย่างที่ดีครับเป็นคนสอนผมทุกอย่างเลยว่าออกจากบ้านต้องแต่งตัวให้ดีแต่งหน้าทำผมไม่ใช่แต่งหน้านะทำไมว่าแบบทำผมดูแลบุคลิกภาพเป็นเรื่องสำคัญนะลูกเราต้องดูแลตัวเองทุกอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาอยู่ในโหมดนี้ของการดูแลตัวเองมาโดยตลอดเช่นกันครับแต่วันหนึ่งในความที่เขาแต่งตัวดีแล้วยังสวยอยู่เสมอในวัยแปดสิบกว่ามันทำให้เราไม่รู้ว่าหลายอย่างเขาเปลี่ยนไปเรื่องง่ายๆของเขากลายเป็นเรื่องยากมากขึ้นนะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ อะไรบ้างครับพี่อั๋น
คือลุกนั่งเดินวิ่ง
เออ
มันเป็นเรื่องเบสิกพื้นฐานที่สุดนั่นเป็นสิ่งแรกๆที่เรา
ปกติมาก อา ครับ
เรียนรู้โดยไม่ต้องมีใครสอนด้วยซ้ำในการเติบโตแต่ณวันหนึ่งเราเห็นเลยว่าเขานั่งแล้วเขาไม่ค่อยลุกเขาลุกแล้วเขาก็ไม่ค่อยนั่งคือเขาไม่เปลี่ยนอิริยาบถเราเริ่มชวนไปไหนก็ไม่ไปแล้วก็เอ๊ะทำไมเขาดูขี้เกียจจังวะช่วงนี้
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
นะฮะแม้แต่จะไปเที่ยวไปกินข้าวนอกบ้านก็ยังไม่ไปเลยทั้งที่จริงก็เป็นคนชอบ
อืม
enjoy ต่างๆเนี่ยจนวันหนึ่งฮะมันเป็นการกินข้าวแบบรวมครอบครัว
อืม
วันเกิดเลยสักอย่างพี่เห็นจะไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ไปที่ห้างกันเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปปุ๊บครั้งเนี้ยเปิดประตูรถ
อืม
เขาไม่ลง
อ้าว
แล้วเขาก็ไม่พูดพี่อันก็มามิเขาก็กวักมือเขาว่าไปก่อน
ครับ อืม ๆ
เมื่อไปก่อนแล้วหน้าตาเขาดูจริงจังเราเข้าไปก่อน
ครับ อา ตอนนั้นแปลกใจไหม ตกใจไหม?
แปลกใจว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะสักพักนึงเขาเดินตามมาจริงๆแล้วก็เดินตามมาปุ๊บสิ่งแรกที่เขาพูดคือที่นี่มีรถเข็นให้เช่าไอ้ที่นี่มีรถเข็นให้ยืมมาเนี่ยนี่คือวันนั้นนะครับ
เออ ครับ ครับ อ๋อ
ในที่สุดผมก็เลยบอกอ่ะเอาน้องพอน้องพีทไปนั่งตักแล้วกันแต่นั่นเป็นวันแรกที่เขาเอ่ยปากว่าเขาต้องการรถเข็น
อา อา ครับ อืม
อยู่ดีๆเราจะขอรถเข็นไหมไม่แปลว่าไม่เจ็บไม่
ไม่ ต้องมีอะไรเปลี่ยนไป ครับ
ฝืดไม่เสียวไม่เป็นอะไรมันต้องเกิดอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งในวันนั้นละ
อืม อืม ครับ อืม
สุดท้ายวันนั้นก็เลยเปิดใจคุยกันว่าเขาเป็นอะไร
อืม
เขาก็เลยพูดว่าเออเขาเป็นมานานแล้วนะ
อืม
เรื่องของการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยเจ็บปวดติดขัดแต่เขาเลือกที่จะทนมาตลอดแต่ว่าวันนี้
ครับ อืม ไม่ไหวจริงๆ
เอ่ยปากออกมาแล้วเราก็เลยอ๋อทั้งหมดเลยว่าไอ้ที่แบบว่า
อืม
นั่งไม่ยืนยืนไม่นั่งชวนไปไหนไม่ไปไปต่างประเทศไปเขาปฏิเสธหมดไม่ไปไม่อยากเป็นออกจากบ้านแปลว่าเขาไม่อยากเคลื่อนเคลื่อนตัวเขาไม่อยากออกมาข้างนอกแล้วเขาก็พูดว่า
อืมๆ เคลื่อนไหวอืม ๆครับ
ก็ฉันไม่อยากไปแล้วกลายเป็นภาระของพวกเธอหรือทำให้เธอไม่สนุกไปซะหมด
โอ้ อา
เราเลยแบบโอ้โหเลือกทนทำไมทำไมไม่ลองหาวิธีก่อน
ครับ อืม
วันนั้นก็เลยตัดสินใจว่าแบบไปไปตรวจกันเอาจริงๆนะก็คือไปหาผู้เชี่ยวชาญไปหาหมอนั่นแหละ
อืม ครับ
เราก็ไปดูแป๊บเดียวท่านเองเขาบอกว่านี่คือคอลลาเจนในข้อเข่าเสื่อมตามวัย
อา
ซึ่งมันเกิดขึ้นได้กับทุกข้อนะครับแต่ข้ออื่นเราไม่ต้องขยับหรือรับน้ำหนักเยอะเท่าเข่าเพราะฉะนั้นเข่าจึงเป็นปัญหามากที่สุดและเวลาเป็นปัญหาเรารู้สึกมากที่สุดเข่าเราไม่ติดกันนะฮะบนกับล่างตรงนี้มันจะมีเส้นเอ็นพังผืดสารพัดมีสิ่งหนึ่งซึ่งอยู่ระหว่างมันและสำคัญมากคือคอลลาเจน
ครับ ใช่
type ทูครับนะฮะแปลว่ามันมี type หนึ่งด้วย type หนึ่งอยู่ในผิวผมเล็บซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากโอ้ยเดี๋ยวจะแก่เดี๋ยวจะแก่แต่ไอตัว type ทูเนี่ยอยู่ในข้อตรงนี้นะฮะ
อา
และเมื่อมันเสื่อมสลายหายไปหนึ่งอายุ
ครับ
สองคือวิธีการใช้งานของคุณเช่น
อืม
โอ้ยแล้วออกกำลังกายหนักมาก
อ้อครับ
เอะอะก็ squat เอะอะก็ squat ฉันไปวิ่งมาราธอนฉันแข็งแรงมากแต่จริงๆคือคุณใช้หนักครับแป๊บหนึ่งมันเสื่อมสลายหายไปสองอันติดกันมันก็สร้างความเจ็บปวด
เสื่อมไปหมดเลย ใช่ไหม เออ ครับ อา
นะครับมันเนี้ย สึกหรอเสื่อมเสียสุดท้ายปลายทางสุดของที่สุดคือผ่าตัดเปลี่ยนเข่าซะนะครับอ่ะก่อนที่จะไปถึงปลายทางเราชะลอกระบวนการนี้ได้หรือดึงมันย้อนกลับได้ครับเพราะผู้เชี่ยวชาญพูดผมฟังมาด้วยตัวผมเองเลยว่าคอลลาเจน
อืม ครับ
type ทูกินเสริมเติมกลับเข้าไปได้
ดีเลย อืม
นะครับมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์และไม่ได้เติมครั้งเดียวแต่อย่างน้อยมันได้ได้บ้างก็ยังต้องเติมนั่นคือสิ่งที่เราเปิดใจว่าอ้าวเหรอผมไม่กินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฉันต้องกินสิเพราะวันนี้นี่คือองค์ความรู้จริงๆและโลกมีวิทยาศาสตร์และวิทยาการผมขอบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ต้องทานทุกคนตั้งแต่ยี่สิบกว่ามันเสื่อมเพราะฉะนั้นคุณทยอยเสริมเติมมาเรื่อยๆคุณก็จะรอดได้
ครับ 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 อา อืม อืม ครับผม
นะครับเอาง่ายๆผมใช้เวลาอยู่อย่างยาวนานในการเลือกนะครับว่าจะเอายี่ห้อไหนสุดท้ายได้ตัวนี้มามีบางยี่ห้อที่เขียนว่ามีแต่มีแค่เป็นพิธีแต่ใช้อะไรไม่ได้
ครับ
ตัวนี้คือมีจริงๆครับนี่คือ ซี ซี Calcium Collagen Plus นะครับผมทานตัวนี้มาหลายปียี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวไม่เคยเปลี่ยนเลยเพราะมีคอลลาเจน Type ทู เขียนไว้เต็มๆพี่อ่านพลิกด้านหลังแล้วดูให้ในนี้เปรียบเทียบปริมาณให้เรียบร้อยแล้วยี่ห้อนี้มีคอลลาเจน Type ทู มากสุดในท้องตลาดและใช้ของดีแน่นอนพร้อมกับแคลเซียมแลคเตตและอัลติโอเนตนี่คือนำเข้าเกรดพรีเมียมจากต่างประเทศมาพร้อมวิตามินดีวิตามินซีรวมกันในสัดส่วนตั้งใจให้เราเป็นแบบนี้ ได้อย่างยาวนานและ plus กรดอะมิโนจำเป็นอีกหนึ่งปึกซึ่งดูทั้งฮอร์โมนเรื่องของผิวพรรณเรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆครบทั้งหมดแล้วก็เป็นรสส้มยูสุอร่อยมากหวานพอดีไม่มีน้ำตาลและไม่มีคอเลสเตอรอลเปิดมาด้านในเป็นซองครับฉีกซองเทใส่แก้วเขย่ากินอร่อยเลย
ครับ พกพาได้เลยอืม
พกพาได้เลยนะครับไม่ต้องเอาไปเป็นกล่องนะครับแล้วก็ไม่ต้องตักหกตักหกโอ้ยนั่งนั่งเช็ดโต๊ะกันหรือแม้แต่เปิดเข้าเปิดออกแป๊บเดียวมันชื้น
จริงครับ
พอเป็นก้อนฉันไม่น่าไม่กล้ากินอีกมันเสียยังนะครับแบบนี้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้เชื่อพี่อั๋นเถอะตั้งแต่เริ่มต้นต้นเดือนกันแบบนี้จัดโปรดีๆและโปรพิเศษมาให้ทุกคนตัดสินใจได้ทันทีเรื่องสุขภาพอย่าลังเลนะฮะยืนยันอยู่ตรงนี้ด้วยตัวเองตรงนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับส่วนใหญ่ที่เรากินแล้วเราเห็นกันในท้องตลาดเนี่ยคอลลาเจนกินกันเยอะแยะเลยแต่ส่วนใหญ่เป็น
เออ ครับ
type หนึ่งนะครับดูแลเล็บผิวผมซึ่งไม่ผิดคุณกินไป แต่ Type ทู ผมบอกเลยว่าควรกินต้องกิน คุณจะสวยตึงมากแต่ติดเตียงไปไม่มีประโยชน์ครับ ดูคุณแม่พี่อ่านได้นะฮะ หลังจากเขาทานมาอย่างต่อเนื่องนะ ตอนนี้ทุกกรุ๊ปของเพื่อนเขาทานกันหมดเลย เพราะทุกคนเห็นความแตกต่างที่เกิดขึ้นกับเขา จากที่พี่อ่านเล่าไปนะวันนี้นะเขากลับมาสดชื่นมากๆ ชวนไปไหนก็ไปเที่ยวเล่นได้เต็มที่วิ่งเล่นกับหลานได้แบบนี้นะครับถอดรองเท้าวิ่งในสนามหญ้าที่มันไม่เรียบอ่ะเขาทำได้เลยผมไม่มีภาพความทรงจำของการที่เขาวิ่งได้เลยอ่ะจนกระทั่งเราเห็นตรงนี้ว่าโอ้โหเขากลับมาแบบนั้นได้จริง
อืม โอ้โฮ ครับ นี่ ครับ
และนี่ฮะใส่ส้นสูงอยู่นิ้วกว่าๆนะคะในชีวิตประจำวัน
ย่อได้ย่อได้
ย่อได้กระเป๋าอีกใบใหญ่
ยืนได้โอ
ๆลงสุดขึ้นสุด
้ ครับ
ลงสุดขึ้นสุด คิดดูคุณแม่ฉันเองนะครับตอนเขาเห็นเขายังทึ่งเลยเอ้ยฉันลงไปได้ยังไงอ่ะใจอ่ะเขาลงตลอดแต่ร่างเขาไม่เคยลงไปได้
เออ ครับ อา
หรือเนี่ยฮะชายหาดที่มันแบบทรายละเอียดเปียกๆดูดเท้าเนี่ยปกติเดินยังยากเลยนี่เขาทำได้หมดเลยอ่ะ
อืม ครับ นี่วิ่งครับ <chuckles>
พับเพียบขัดสมาธิสวดมนต์ไปวัดไหว้พระไม่กลัวบันไดใดทั้งสิ้น
อา ครับ อืม
ทำทุกอย่างได้หมด แล้วทุกวันนี้ไม่ต้องเคี่ยวเข็นฮะ
ครับ
เขาอยากดูแลตัวเองและหลายครั้งผู้ใหญ่ในบ้านอาจจะอยากออกกำลังกายแต่บอกทำไมดื้อทำไมขี้เกียจจริง
อืม
ๆแล้วเขา
มันไม่ไหวไง
เขาไม่เขาเออเขาไม่ไหว
ใช่ๆ
คือเขาอาจจะเจ็บ
ครับ
ทุกวันนี้สบายมากจริง ๆ นะครับเพราะฉะนั้นคุณอย่าเพิ่งเลือกทน
นี่ อืม
เร็วเกินไป ขอให้ให้โอกาสตัวเองก่อน เชื่อพี่อ่านลองดูตัวนี้ลองด้วยตัวเองแล้วมั่นใจถึงกล้ามาบอกกับทุกๆ คนและบอกอย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่า ทานตัวนี้จริง ๆ สม่ำเสมอ ยี่ห้อเดียวไม่เคยเปลี่ยนทุกวัน ซี ซี Calcium Collagen Plus แล้ววันนี้มีโปรดี ๆ มาฝากกันด้วยครับ สี่ กล่องของ ซี ซี Calcium Collagen Plus ปกติ สามพันสองร้อย บาทแล้ววันนี้ลดทันทีเปรี้ยง
ครับ
ๆ เลยเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และสำหรับ Talking Thailand ฮะพี่อันแถมให้เลยอีก
อืม
สาม กล่อง
ครับ
รวมเป็นเจ็ดแล้ว ยังไม่พอครับ มี เอฟ ซี Fiber ครับ เป็นไฟเบอร์นะครับจากผักผลไม้นะครับอยากจากธรรมชาติเลยอีก ยี่สิบแปด ชนิด และในนี้มีคอลลาเจน type หนึ่ง อยู่ด้วยนะครับ ดูแลเรื่องของเล็บผิวผมนะฮะ
ครับ
และนี่ฮะ มีถ้วยเก็บอุณหภูมิ และถุงผ้าขนาดพอดีพอดีที่เราได้ใช้กันจริง
อา
ๆ เป็นถุงผ้า
ใช่
ซี ซี Family อีก หนึ่ง ชิ้น
ครับ
ทั้งหมดนี้คุณรับไป สิบเอ็ด ชิ้นส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ถึงบ้านคุณได้ ซี ซี Calcium Collagen ไปถึง เจ็ด กล่องด้วยกันนะครับ
ครับ
ในราคาทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่บวกอะไรเพิ่มเลยแต่คุณต้องโทรให้ทันเพราะเราจำกัดสิทธิ์ได้แค่
อา
หนึ่งร้อย สายเท่านั้นสำหรับการขอเป็นเซตทดลองนะครับ โทรเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือกดเพิ่มเพื่อนหรือ add friend นะครับ LINE สีเขียวๆนะ
อา
ที เอส เอ็ม แปดแปด ที เอส เอ็ม แปดแปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ ของดีมีขายในวัตสันด้วยนะครับแต่ว่าราคานี้ไม่มีขายที่ไหนนอกจากที่นี่
อืม แล้วไม่ได้แถมแบบนี้ด้วยนะ
ถูกต้องไม่มีทางคุณได้ของแบบนี้
อ้อ
แล้วไม่ใช่เป็นของแถมส่วนๆนะจ๊ะนี่เป็นของแถมดีๆ
ครับ
ที่เราได้ทานกันจริงๆ เพราะฉะนั้น สี่ แถม สาม คุณได้ไป เจ็ด เต็มๆ แล้ววางไว้ทุกห้องวางไว้ทุกโต๊ะอาหารเลย หรือติดไม้ติดมือเป็นของฝากกันก็ได้เรื่องสุขภาพ และแถมอีกทั้งหมดนะฮะแถวกลางและแถวล่าง
ครับ
ทั้งหมดนี้ส่งฟรีถึงบ้านคุณอ้าแขนกว้างๆ แล้วรอรับของไม่ต้องโอนเงินก่อนครับ
อืม
คุณเลือกวันรับ คุณเลือกวันจ่ายได้ โทรให้ทันร้อยสายเท่านั้นนะครับดูกันอยู่ทั่วประเทศกับรายการนี้นะครับ
ครับ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ LINE at ที เอส เอ็ม แปดแปด LINE at ที เอส เอ็ม แปดแปด คุณแม่พี่อ่านนะ จากคนที่ วันนั้นอะ
อืม
เห็นว่าแบบไม่เออ
ต้องนั่งรถเข็นอืม
วันนี้คือลุกขึ้นมานะคะกลับมาเป็นคนที่คือ
อา
เขายังบอกเลยว่าเออฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันเป็นแบบนี้ได้เขากลับมาวิ่งได้เขากลับมาเดินได้ไปไหนมาไหนได้
อา ครับ อา ฮะ
ไปวัดไหว้พระ ออกกำลังกายไม่ต้องเคี่ยวเข็นเลยทุกสิ่งทุกอย่างคือเขาทำได้หมดเลยอย่างที่ตัวเขาเองยังทึ่งเลยและจนถึงทุกวันนี้เขากลับมาเป็นคนที่สดชื่นสามารถเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศกันเยอะแยะได้มากมายปีนี้มีอีกหลายทริปที่เขาเตรียมตัวจะไป
อืม อืม ครับ อา
นะครับเพราะฉะนั้น living proof จ้ะพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วถึงกล้ามาบอกตรงนี้ย้ำอีกที
<laughs> ครับ อา
ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอท ที เอส เอ็ม แปดแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแคปหน้าจอรอไว้ได้เลยโทรให้ทันนะครับ
ครับ อืมแล้วอย่างที่พี่อ่านบอกไว้นะครับว่าเริ่มกินตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป
ได้เลย
อายุขนาดนี้กินได้แล้วนะครับเพราะว่าต้องเสริมไปเรื่อยๆมันเสื่อมสลายไปเรื่อยๆวันนี้ขอบคุณพี่อ่านมากนะครับสวัสดีครับ
อืม ยินดีครับ
เหลือ สองพัน
ค่ะ
นะ
คุณผู้ชมจาก เก้าพัน เหลือ สองพัน แล้วร้อยสายแรกเท่านั้นนะคะอ่ะโทรเดี๋ยวนี้เลย
จัดการเลย ค่ะ
แขกก็จะโทรแล้วเนี่ยจะเอาไปให้แม่แล้ว
เอาโทษ
<laughs> โดนตกค่ะ
อ่ะ
นะ
รายงานเรื่องคุณยิ่งลักษณ์นิดนึงค่ะเพราะว่าเห็นมีคนไปถามปปชว่าจะอุทธรณ์คดีคุณยิ่งลักษณ์จัดรถโชว์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ
อืม
หรือไม่ทางเลขาปปชก็บอกว่าเดี๋ยวรอดูคำพิพากษาเต็มกันก่อนแล้วก็
อืม
ค่ะ
อาจจะมันมีเวลาภายใน สามสิบ วันก็เดี๋ยวจะรอดูก่อนนะคะแล้วก็คดีที่อยู่ในปปชตอนนี้เหลือหนึ่งคดีของคุณยิ่งลักษณ์ค่ะก็ก็คือกรณีกล่าวหาคุณยิ่งลักษณ์สมัยเป็นนายกมีมติเห็นชอบเรื่องการจัดสรรพลังงานไฟฟ้าให้กับเอกชนค้างอยู่ระหว่างการไต่สวนของอนุกรรมการปปช
อืมนะฮะกี่ปีแล้วนะสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
นะ
อ่ะค่ะก็ติดตามกันต่อนะคะว่าทางด้านปปชจะทำอย่างไรค่ะนี่คือ Talking Thailand วันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ